สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนอยู่ในหน่วย บ้านแสนสุขค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง ห้องต่างๆ ภายในบ้านนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟัง เด็กๆไปฟังเพลงพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
บ้านของเราน่าอยู่ กวาดถูดูแลให้ดี ห้องน้ำห้องนอนเราก็มี ห้องครัวสวยดีไว้ทำอาหาร วันนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ ให้ช่วยกันคิดห้องต่างๆในบ้านฉัน ว่ามีห้องอะไร ที่สำคัญ แล้วช่วยกันพูดฟังและอ่านเขียน Kitchen, Bathroom, Bedroom. Kitchen คือห้องครัว Bathroom คือห้องน้ำ Bedroom คือห้องนอน ทั้งหมดนี้คือห้องต่างๆในบ้านฉัน
ค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังเพลงจบไปแล้วใช่ไหมคะ ในเนื้อเพลงนะคะ เขาก็จะพูดถึง ห้องต่างๆใช่ไหมคะ งั้นเรามาเรียนรู้ห้องต่างๆกันเลยนะคะ ค่ะ ห้องแรกก็คืออะไรคะ ห้องนอน ห้องนอนไว้ทำอะไรคะ ไว้สำหรับ นอนหลับพักผ่อนใช่ไหมคะ ต่อไปห้องอะไรอีกคะ ห้องน้ำใช่ไหมคะ ห้องน้ำก็ใช้ทำอะไรคะ ใช้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นห้องครัว ห้องครัวมีไว้ทำไมคะ ไว้ประกอบอาหารนะคะ เวลาเด็กๆหิวนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าไปทำอาหารให้เด็กๆทานใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าภายในบ้านเรามีห้องอะไรบ้างนะคะ ไหนเราลองมาทบทวนดูสิคะ ว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ ห้องอะไรคะ ห้องนอนใช่ไหมคะ ห้องอะไรอีกคะ ห้องรับแขกใช่ไหมคะ แล้วก็ห้องอะไรอีกคะ ห้องน้ำ ต่อไปมีห้องอะไรไหมคะ อ๋อ ห้องครัวใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ งั้นเด็กๆนะคะ ลองไปสำรวจดูสิคะว่าที่บ้านของเด็กๆนะคะ มีห้องอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย